รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กระโดดกอดหอมแก้มเธอให้รู้ว่าคิดถึงเธอที่สุด จะร้องตะโกนดังๆว่าคิดถึงเธอแค่ไหน คิดถึงเธอขนาดไหนไม่รู้เธอคิดยังไงฉันขอคิดถึงเธอเลย ไม่รู้เธอคิดยังไงไม่ฉันกอดที
ได้เลยครีมครีมได้เสมอครีม
โอ๊ ย จะไปไหนคะ
เอ้า ก็ครีมบอกว่ามาให้ฉันกอดทีพี่ก็จะไปกอดครีมไง
โอ้ โหเขาแค่ร้องเพลงค่ะอย่ามาตีเนียนเลย
เอ้า
พี่อ่ะเป็นหัวหน้าชมรมโฟกซองมาเชียร์ออกหน้าขนาดเนี้ย มันถือว่าไม่เป็นกลาง
อ้าว เค้กแต่พี่ฟังมาทุกคนครีมก็ร้องดีสุดแล้วนะพี่ว่ายังไงก็ต้องเป็นครีมที่ได้เป็นตัวแทนไปแข่งกับมหาลัยอื่น ดูดิ สวยก็สวยร้องเพลงก็เพราะเพราะ แถมยังมีแฟนดีๆแบบวินอีก <laughs> คุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่จะ ครีม เฮ้ยเห็นครีมปะ
เอาครีมทาส้นเท้าหรือครีมทาหว่างขา
เอาวางขาดีกว่าขานี่กำลังดำเลยไอ้บ้า เอาดีๆดีวะ
ไปนู่นแล้วตั้งแต่คุณแรกแล้ว อุ้ย ครับพี่
น้องเป็นหัวหน้าชมรมโฟกซองที่นี่ใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ใช่ครับพี่ อะไรวะ
อืม
โอ้โหอีกแล้วเหรอพี่ หกซองนะเดือนนี้พ่อป่า
ไม่ได้มาขอเงินแต่เอาเงินมาให้ ดู
โอ้โห พี่
นี่ เป็นเงินบำรุงชมรม แต่มีข้อแม้อยู่ข้อหนึ่งนะ น้องอ่ะจะต้องให้คุณชายเอิร์ธ เป็นตัวแทนคัดเลือกในครั้งนี้
รำคาญก็บอกกันเด้อสิบอสเออมาทักเจ้า อีก หูอยู่ว่าบ่มีสิทธิ์ มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะ
พี่บอกตรงนะ ผมรับเงินพี่ไม่ได้หรอก
อืมเอาไปเถอะนะ ถ้าเองไม่รับเดือดร้อนแน่
เฮ้ยพี่อย่ามาขู่งี้ดิอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรมกับคนมีความสามารถจริงนะเว้ยพี่
ดีมากเลยวินที่วินไม่นิ่งเฉยต่อการกระทำทุจริตแบบนี้เพราะว่าถ้าเรานิ่งเฉยก็เท่ากับเราสนับสนุน เราต้องช่วยกันกำจัดคนแบบนี้
เป็นเด็กเป็นเล็กตัวแค่นี้จะไปรู้เรื่องอะไร
รู้สิคะ ตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบวงเล็บสิบ ที่พูดถึงหน้าที่ของพลเมืองที่จะไม่สนับสนุนการทุจริตทุกรูปแบบ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยมาตราห้าสิบวงเล็บสิบที่กล่าวว่าบุคคลมีหน้าที่ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ
เป็นไง
รำคาญก็บอกกันเด้อ
อายเขา
ไปทักเจ้าโอ้ย
เหมือนหลวงพี่กับลูกศิษย์วัดเลยว่ะ โหย เค้กเจ๋งมากเลยอ่ะ รู้มาตรารัฐธรรมนูญหมดเลยอ่ะ
ก็ต้องรู้สิคะก็เมื่อคืนน่ะพี่ครีมเปิดเว็บเครือข่ายสตรองติดพอเพียงต้านทุจริตให้ดู เราสองคนก็เลย
Strong เก่งมาก อืมจริงๆวันนี้วินเท่มากเลยนะ วันไหนที่โกงไม่เท่วันนี้ไม่โกงเท่เลย
Strong Strong
นิ่งเฉยก็เหมือนสนับสนุนให้เขาทำเรื่องทุจริตเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าปล่อยผ่านนะคะต้องช่วยกันค่ะ